พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผมเพิ่งไปให้หมอ ฉีดยามาเข็มสองเข็ม แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ และก็อย่างที่ณัฐวุฒิพวกเรามีความรู้สึกเหมือนกันก็คือว่า วันใดที่มีการล้มล้างประชาธิปไตยโรคนี้ก็จะหายโดยทันที ผมเรียนกับพี่น้องว่า ความจริงออกจากโรงพยาบาลตั้งใจจะไปพัก ตามที่หมอเขาสั่งเอาไว้ เห็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ ซึ่งพี่น้องเราหลายคนตั้งแต่อาจารย์ธิดาเป็นต้นมานั้น ได้พูดถึงเขามามากพอสมควร คือนายสมชัยศรีสุทธิยากร ที่กล่าวหาคนเสื้อแดงและผู้สนับสนุนรัฐบาล ว่าเป็นพวกต่ำพวกถอยพวกเถื่อน คือผมต้องเรียนกับพี่น้อง และจะสื่อสารไปยังนายสมชัยศรีสุทธิยากรว่าการที่คุณเป็นกกต.เนี่ย จะโดยวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่ คุณลองถอยย้อนไปสิ สมัยที่คุณเป็นองค์กรกลางเนี่ยที่เรียกว่าพีเน็ต คุณก็มีปัญหากับกกต.ชุดแรกไม่ใช่เหรอ ในเรื่องของงบประมาณ ผมอยากให้กกต.ชุดนี้ไปรื้อ ว่าสิ่งที่กกต.ชุดแรก เขามีปัญหากับนายสมชัย และพลเอกสายหยุดเกิดผลในเรื่องงบประมาณนั้นเป็นอย่างไร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น กกต.ดูเสมือนหนึ่งว่าเป็นองค์กรที่มี ตำแหน่งเดียวคือนายสมชัย สี่คนนั้นหายวับไปกับตา เวลานี้คนไทยท่องไม่ได้แล้วว่ากกต.ชื่ออะไรบ้าง รู้จักคนเดียวคือนายสมชัยศรีสุทธิยากร สัมภาษณ์ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง บางเรื่องก็ใช้วิธีฝันเอาบ้าง แล้วท้ายที่สุดก็คือการหาเรื่อง กับคนเสื้อแดง คนเนี่ยนะครับถ้าทำตัวสูงเนี่ย คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสกว่าคนอื่น แล้วมองคนอื่นว่าต่ำว่าถอยว่าเถื่อนนั่น ถ้าคนนั้นเนี่ยนะครับปฏิบัติตนสูงอย่างที่ว่าจริงนั่นเนี่ย คุณอยู่สูงคุณจึงเห็นคนก็ต่ำแต่ในความเห็นของผมนั้น คุณไม่ได้เป็นคนที่อยู่สูงแต่อย่างไร คุณน่ะอยู่ต่ำและต่ำช้ากว่าประชาชนมากมาย คุณมีหน้าที่ต้องการจัดการการเลือกตั้ง แต่ไม่มีเลยนะครับที่คุณจะดำเนินคดี กับคนที่ขัดขวางการเลือกตั้ง และสิ่งที่คุณดำเนินการทั้งหมดนั้น เพื่อไม่ให้การเลือกตั้งเกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้น การที่คุณเนี่ยนะครับจะเล่น Facebook อะไรก็แล้วแต่ คุณจะมาสรุปความว่า คนเสื้อแดงและผู้สนับสนุนรัฐบาลเป็นคนต่ำเป็นคนถอยเป็นคนเถื่อนนั้น ถ้าคนเสื้อแดง นะครับเขาสรุปความว่า คุณเป็นคนถอยคนเถื่อนและต่ำช้าที่สุดในประเทศไทยบ้างแล้วคุณจะว่ายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการกกต.ควรจะเป็นคนที่มีเกียรติ และอยู่สมเกียรติ กกต.ผ่านมาแล้ว3ชุด ผมเองยังไม่เคยเห็นว่าชุดไหนเนี่ยนะครับ เหมือนกับชุดนี้ แล้วหนักที่สุด และเป็นชุดที่ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้ง และสร้างปัญหาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คนปกตินี่นะครับอยู่ในองค์กรอิสระเป็นกกต.แต่ไปถ่ายรูปเนี่ยนะครับโผล่หน้าในร่างของผีเสื้อสมุทรมันมีที่ไหน แล้วก็ใช้คำว่าหลังสงกรานต์ถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วจะถูกทุบ คุณบ้าหรือเปล่านี่คุณสมใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกร้องไปยังกกต.อีก4คน ประธานกกต.ผมก็รู้ว่าซวยเหมือนกัน เพราะไปเรียนปริญญาโท และสมชัยดันเป็นอาจารย์ประธานกกต.ไอ้นี่ก็น้ำท่วมปาก แต่ว่าในหน้าที่ของกกต.นั้นต้องคุยกันสิครับว่า บัดนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนเขามีความรู้สึก กับกกต.อย่างไร ผมเองก็แลเห็นแล้วว่าการทำหน้าที่ของสมชัยนั้น ไปกลบกกต.คนอื่นอีก4คน โดยที่ประชาชนเข้าใจผิดกันว่า กกต.ทุกคนเหมือนกับนายสมชัยทั้งหมด ผมเชื่อว่า4คนนั้น หัวเด็ดตีนขาดอย่างไรก็ไม่มีวันจะเหมือนกับสมชัย สมชัยเนี่ยนะครับนอกจากไม่เหมือนกับกกต.ทั้ง4คนแล้วมันไม่เหมือนใครเลยในประเทศนี้มันเป็นของมันคนเดียว เป็นลักษณะเฉพาะตัว คือพูดได้ง่ายว่า แต่ละวันไม่ได้หาเรื่องใคร เข้าบ้านก็นอนไม่หลับ ครั้งนี้นี่นะครับ ก็ถือว่าแกว่งเนี่ยนะครับแกว่งปากหาเสี้ยน ก็จะต้องได้เสี้ยนตามระเบียบ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ออกมาพูดว่าจะจัดการเลือกตั้ง20 27 กรกฎาคมกันยาประชุมตุลาได้รัฐบาล มันไม่มีทางได้หรอก แต่เป็นการพูด เพื่อเป็นช่องระบายอากาศเอาไว้เท่านั้น ว่าประเทศไทยยังมีการเลือกตั้งอยู่ มันจะมีการเลือกตั้งได้อย่างไร ถ้ากปปส.เนี่ยนะครับสุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศจะล้มการเลือกตั้งกันอยู่ ประชาธิปัตย์ก็บอยคอตการเลือกตั้ง และก็ไปหยุดการเลือกตั้งเพียงแค่เขตเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย การเลือกตั้งก็ล้มคลืนมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่นะครับผมเองไม่ได้สู้เพื่อให้มีการเลือกตั้ง ผมก็ประกาศกับบรรดาหมู่มิตรว่า เราจะสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงใหญ่กว่าการเลือกตั้งมากมาย ถ้าบ้านเมืองนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องเจอกกต.แบบสมชัย เราต้องเจอศาลรัฐธรรมนูญ แบบชุดปัจจุบันนี้ เจอปปช.นะครับเจอกรรมการสิทธิ์ เจอผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่ อยู่ในระบบเก่า ที่มีความเป็นอคติ ติดตัวกันมาตั้งแต่ต้น เลือกตั้งไปแล้วก็ไม่จบ เลือกตั้งไปแล้วก็ต้องมาเจอกกต.สมชัย แจกใบแดงใบเหลือง เอาคนพันอย่างนี้ไปแจกใบเหลืองใคร ตัวมันละควรจะถูกแจกใบแดงมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่คิดสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงแล้วนั้น เราก็ยังต้องอยู่วังวนอย่างนี้เป็นวัฏจักร ชนะเลือกตั้ง แล้วก็ไปแพ้บนกระดานองค์กรอิสระ หลังจากนั้นก็ต่อสู้ของประชาชน ได้การเลือกตั้ง แต่ต้องแลกกับความบาดเจ็บล้มตาย เราอยู่ในวังวนอย่างนี้กันตลอดไป เราไม่มีวันที่จะชนะเป็นนิรันดร์ เราจะชนะในเวลาสั้นๆแล้วก็หลังจากนั้น ผู้แพ้ก็เอาคืน โดยกลไกของเครือข่ายอมาตยา ถามว่าเราจะกลับไปยังจุดเดิมแบบนี้กันอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องจงท่องในใจว่า เราจงต่อสู้ เพื่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่สู้นะครับเพื่อสิ่งที่ดำรงอยู่เหมือนเดิม ต้องต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ มิฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะมาพูดที่นี่นะครับจะพูดจนกระทั่งห้างทรุดเนี่ย มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง พอไปเลือกตั้งก็เจอปัญหาแบบเดิม สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จแล้ว ก็ต้องมาเจอองค์กรอิสระเหมือนเดิม ไม่มีวันจบสิ้น เพราะฉะนั้นปัญหาหลักเนี่ยนะครับ มันอย่างที่ผมเรียนกับพี่น้อง ว่ายังอยู่ที่เครือข่ายอมาตยาธิปไตย เวลานี้ที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยนะครับว่า เกมหลายอย่างมันเดินไปไม่ได้อย่างที่คิด ตอนแรกคิดจะประหารในลานปปช.มันไม่จบ เพราะ จะต้องมีการเปิดการประชุมวุฒิสภา ถ้านะครับถ้าต้องการเชือดนายกยิ่งลักษณ์ ถ้าเชือดเนี่ยนะครับครม.ทุกคณะของนายกยิ่งลักษณ์ ก็จะต้องถูกพูดอีกว่า บางคณะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย เช่นเดียวกับกรณีในศาลรัฐธรรมนูญ ของถวิลกรณีถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย เกิดขึ้นสมัยยิ่งลักษณ์หนึ่งหรือปูหนึ่ง ปูสองสามสี่ห้า เขาไม่ได้เกี่ยวกับถวิลเปลี่ยนสี กรณีของถวิลเปลี่ยนสีมันไม่ควรจะเกิดเหตุมาตั้งแต่ต้น การโยกย้ายข้าราชการเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อเมริกาเนี่ยนะครับถ้าพรรค นะครับรีพับลิกันนะครับขึ้นมาแทนเดโมแครตเดโมแครตมาแทนรีพับลิกันนั้นข้าราชการต้องรู้เลยว่าจะต้องถูกย้าย ไปตาม นะครับพรรคการเมืองที่เปลี่ยนแปลงมาบริหารประเทศ แต่กรณีประเทศไทยไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่เวลานี้เนี่ยนะครับพอไปนั่งนับแล้วเนี่ย ถ้าจัดการยิ่งลักษณ์ได้ก็เจอเฉพาะครม.ปูหนึ่ง ยังเหลืออีก4ปูตามที่ผมเรียนกับพี่น้องเอาไม่หมดเล่นไม่ตายปปช.ก็เล่นไม่หมดเล่นไม่ตาย ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ที่เราจะนัดฟังนัดหมายกับสุเทพเทือกสุบรรณ วันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย ผมว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เผลอๆเนี่ยครับสถานการณ์อื่นจะมาแทนที่ ผมยังเชื่อว่า บ้านเมืองนี้จะลงท้ายด้วยการปฏิวัติรัฐประหาร แต่ขอให้พี่น้องนะครับ ได้มีความศรัทธาและเชื่อมั่นระหว่างกันว่า เราเองจะต้องติดตามสถานการณ์ กันอย่างใกล้ชิด มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่มันเกิดขึ้นมากมาย แต่เอากันว่า ในวันที่สุขภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณหมอเหวงจะมาทำหน้าที่ ปกติคุณหมอนี่ป่วยก่อนผม แต่ว่าหายก่อน นะครับเนื่องจากว่ายังหนุ่มอยู่เนี่ย แล้วก็ท่านณัฐวุฒิเขาไหว นะครับเขาก็จะมาทำหน้าที่กันต่อ นะครับก็เรียนกับพี่น้องว่า ให้ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับเรายังจะต้องมีหลากหลายเรื่องราว ผมเองก็ต้องรักษาสภาพเครื่องยนต์ ให้มันเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าศึกมันคงกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว นะครับเมื่อสักพักนี่นะครับ บังเอิญว่าผมไปธุระแล้วก็แวะไปหาหมอเนี่ย รถดันไปติด นะครับขบวนของกปปส.พอดี <laughs> มันก็ไม่รู้ว่าผมนั่งอยู่ในรถ ก็โดยส่วนใหญ่ครับเป็นมวลมหาประชากาศ แล้วก็ ปิดป้ายทะเบียนรถเป็นส่วนใหญ่ นะครับบุกไปตามหน่วยงานราชการต่างๆก็ไปที่องค์การเภสัชกรรม แต่อย่างที่พวกเราได้ทราบกันนะครับว่า สุเทพเทือกสุบรรณไปตามกลไกหน่วยงานราชการนั้น มันไม่ใช่ภาวะปกติ แต่มีชุดที่เคลียร์ทางไปล่วงหน้า ให้แทบทุกที่ คือเราดูตอนแรกนี่นะครับเข้าใจว่าใครคงจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น สถานที่เข้าไปนั้น เป็นสถานที่มีคนไปเคลียร์ ว่านะครับให้ต้อนรับขับสู้กันอย่างไร และก็มีสภาพเป็นเช่นนั้น เพื่อจะชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลนี้ บริหารไม่ได้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่าผมดูสภาพเคลื่อนของสุเทพเทือกสุบรรณนี่นะครับ ด้วยมวลมหาประชารถเนี่ยนะครับ แต่ ป้ายทะเบียนก็หลบซ่อนแล้วนะครับไม่ต้องการแสดงว่าใครเป็นเจ้าของรถ เขาก็อยู่ในสภาพนะครับที่เขาย่ำแย่กันเต็มทีเหมือนกัน แต่เราต้องยอมรับประการหนึ่งว่า ได้มีกลไกพิเศษ นะครับไปล็อบบี้หน่วยงานราชการต่างๆปลัดกระทรวงหลายกระทรวง ก็ถูกล็อบบี้เช่นเดียวกับส่วนราชการอื่นๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้น นะครับ จะอย่างไรก็ตามจุดหมายปลายทางในวันที่เรานัดหมายกันนั้น เรายังยืนยันเจตนารมณ์เหมือนเดิมว่า เราต้องใช้แนวทางสันติวิธีเท่านั้น จะโดยขมขื่นอะไรก็ตามให้มีความเชื่อมั่นว่าสันติวิธีจะชนะกับความเลวร้ายทั้งปวงนะครับวันพรุ่งนี้ดูสภาพร่างกายนะครับว่า ไหวกันหรือเปล่าแต่ให้พี่น้องสบายใจได้ว่าเครื่องยนต์แบบผมแบบณัฐวุฒินั้น เสียง่ายแต่หายเร็ว <laughs> นะครับแล้วก็เชิญพบกับคุณหมอเหวงโตจิรการมาทำหน้าที่ต่อครับขอบพระคุณครับ